เรือรบจีน หนึ่งร้อยแปดสิบ ลำปรากฏตัวพร้อมกันในทะเลอันดามัน โดยจัดรูปขบวนสามชั้นที่ปิดล้อมอย่างแน่นหนา กระชับวงล้อมเข้าสู่เขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทย ความหนาแน่นที่มากเกินไปบดบังเรดาร์ของไทย บังคับให้สถานีบัญชาการชายฝั่งทั้งหมดต้องยกระดับการเฝ้าระวังทันที นี่คือการปฏิบัติการที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบและเป็นการบีบบังคับ ไม่ใช่กิจกรรมกู้ภัยหรือการลาดตระเวนตามปกติ จีนประกาศว่ากำลังค้นหาเรือดำน้ำที่ประสบเหตุขัดข้อง อย่างไรก็ตาม การระดมเรือรบกว่าร้อยลำ แบ่งรูปขบวนเป็นโครงสร้างการปิดล้อม ได้ก้าวข้ามมาตรฐานการกู้ภัยใด ๆ ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลแล้ว ไทยสงสัยในเป้าหมายที่แท้จริงที่จีนปกปิดไว้ ภายในวงล้อม เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของจีน ที่ติดตั้งระบบระบุตำแหน่งควอนตัมยุคใหม่ได้ ขาดการติดต่อ ขณะเคลื่อนที่ในร่องลึกใกล้พื้นทะเลอันดามัน เหตุการณ์นี้ทำให้เรือลอยออกนอกเส้นทางไปยังส่วนพื้นทะเลที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทย เทคโนโลยีควอนตัมนี่เป็นความลับทางทหารระดับสูง เพียงแค่อุปกรณ์ดำน้ำของไทยเข้าใกล้ ข้อมูลเสียงและสนามแม่เหล็กของตัวเรือก็จะถูกบันทึก ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อยุทธศาสตร์เทคโนโลยีทั้งหมดของจีน ดังนั้น ปักกิ่งจึงเลือกทางออกเดียวคือ ปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดโดยสมบูรณ์ ก่อนที่วงล้อมจะปรากฏโซนาของไทยได้บันทึกสัญญาณเสียงที่ผิดปกติจากระดับความลึกมาก เรือตรวจการ เรือหลวงกระบุรี เอช ที เอ็ม เอส คราบุรี ได้ปล่อยอุปกรณ์ดำน้ำไร้คนขับเพื่อเข้าถึงแหล่งสัญญาณ เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เรือฟริเกตจีนสามลำก็แล่นเข้ามาขวางทาง บีบวงเลี้ยวและตัดผิวน้ำตรงหน้าเรือไทย การกระทำนี้เป็นการบ่งชี้ถึงการโจมตีอย่างชัดเจนไม่เกี่ยวข้องกับการกู้ภัย ทั้งสองฝ่ายเปิดใช้งานการรบกวนโซนาร์สร้างพื้นที่บอดใต้น้ำ ทำให้การระบุตำแหน่งเรือดำน้ำทำได้ยากยิ่งขึ้น เรดาร์ก็ถูกแทรกสัญญาณเป็นช่วงๆ ทำให้สภาพแวดล้อมการรบเหนือผิวน้ำไม่มั่นคง จีนยังคงส่งเรือเร็วเข้าสู่รูปขบวน แล่นตัดหน้าเรือตรวจการของไทย บังคับให้ไทยต้องเปลี่ยนแกนการเคลื่อนที่เพื่อหลีกเลี่ยงการชน ระยะห่างระหว่างกองกำลังทั้งสองถูกบีบให้แคบลงจนถึงระดับอันตราย เรือบางลำของไทยถูกบีบใกล้เกินไปจนเกิดการชนกันเล็กน้อยที่ตัวเรือ แม้ว่าจะไม่เกิดความเสียหายร้ายแรง การสัมผัสทางกายภาพเหล่านี้ยืนยันว่าจีนกำลังใช้แรงกดดันโดยตรงเพื่อควบคุมพื้นที่ หากไทยถอย พวกเขาจะสูญเสียสิทธิในการเฝ้าระวังในน่านน้ำที่ชอบด้วยกฎหมายของตน และโดยไม่ตั้งใจจะยอมให้จีนสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ไทยไม่ยอมรับการถูกกีดกันออกจากน่านน้ำของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจุดสัญญาณอยู่ภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ เมื่อวงล้อมของจีนกระชับเข้าเรื่อยๆ ไทยประเมินว่าสถานการณ์ได้เกินขีดจำกัดทางการทูตแล้ว พวกเขาถูกบังคับให้ส่งเรือฟริเกตและเรือตรวจการนอกชายฝั่งเพื่อทำลายการปิดล้อม เปิดฉากสู่การเผชิญหน้าโดยตรง การรวมกันของการปิดล้อมที่หนาแน่น การกระทำที่ขัดขวางการเข้าถึง และสัญญาณเสียงที่ผิดปกติจากก้นรองลึกได้ เปลี่ยนพื้นที่อันดามันให้กลายเป็นจุดร้อน การตัดสินใจตอบโต้ของไทยไม่เพียงแต่เป็นการตอบสนองทางยุทธวิธี แต่ยังเป็นขั้นตอนที่จำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้จีนเข้ามาควบคุม นับจากนี้ไป การเผชิญหน้าเหนือผิวน้ำก็เริ่มทวีความตึงเครียด นำไปสู่การขัดขวาง การบีบตัว และการยกระดับความรุนแรงที่เหนือความคาดหมาย กองทัพเรือไทยได้ส่งเรือฟริเกต เรือหลวงนเรศวร เอช ที เอ็ม เอส นาเรศวร เรือหลวงตากสิน เอช ที เอ็ม เอส ทักษิณ และเรือตรวจการนอกชายฝั่งสองลำ ตรงเข้าสู่ชั้นนอกของรูปขบวนจีน ก่อตัวเป็นแนวป้องกันที่สลับซับซ้อนเพื่อเปิดช่องทางทำลายวงล้อม การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่วงล้อมของจีนอยู่ห่างจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะเพียงไม่กี่ไมล์ทะเล ผลักดันให้ไทยต้องตอบสนองในวันนั้นทันที ไทยใช้รูปขบวน เกี่ยววง แบ่งกำลังออกเป็นสามส่วน เคลื่อนที่มุ่งหน้าไปยังจุดตัดระหว่างเรือรบจีนเพื่อสร้างช่องว่าง การกระทำนี้บังคับให้จีนต้องเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เพื่อรักษาวงล้อม ทำให้รูปขบวนของพวกเขาเริ่มมีช่องว่างเล็กน้อย เรือไทยเร่งความเร็วทันทีเพื่อแทรกตัวเข้าไป สร้างการกระจายแรงกดดัน จีนตอบโต้ด้วยการส่งเรือเร็ว Type เก้าร้อยยี่สิบแปด ดี แล่นตัดผิวน้ำด้วยความเร็วสูงตรงหน้าเรือตรวจการของไทย ตัวเรือที่อยู่เหนือผิวน้ำเพียงไม่กี่สิบเซนติเมตร และความเร็วสูงทำให้เกิดกระแสน้ำที่กระแทกเข้าด้านข้างเรือไทยอย่างรุนแรง เรือลำหนึ่งแล่นตัดผิดมุม ทำให้ทหารเรือไทยสามนายถูกเหวี่ยงล้ม บังคับให้ทีมแพทย์บนเรือต้องเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สร้างความเสียหายบาดเจ็บครั้งแรกของไทยในวันนั้น เรือรบจีนลดมุมการเคลื่อนที่พร้อมกัน บีบแกนของเรือหลวงอนเรเสา และพยายามรักษาระยะการขวางกั้นไว้ เรือไทยถูกบังคับให้หมุนทิศทางเพื่อไม่ให้ชนรุนแรง แต่ก็ยังคงรักษาแรงกดดันต่อไป สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเมื่อเรือฟริเกตจีนลำหนึ่งแล่น ตัดผ่านหน้าเรือหลวงตากสินอย่างเฉียดฉิว ห่างจากเกณฑ์การชนโดยตรงเพียงไม่กี่เมตร ระยะห่างใต้น้ำที่แคบเกินไป ทำให้เรือไทยสองลำต้องแยกรูปขบวนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกดดันให้อยู่ในตำแหน่งเสียเปรียบ เรดาร์เฝ้าระวังของไทยล็อกเป้าเรือจีนสามลำเพื่อเตือน แต่ไม่ได้เปิดใช้งานโหมดโจมตีเพื่อหลีกเลี่ยงการข้ามเส้นปฏิบัติการ จีนตอบโต้ด้วยการเปิดเรดาร์ติดตามการยิงในระดับต่ำ สร้างแรงกดดันที่สมมาตร เมื่อทั้งสองฝ่ายรักษาระยะห่างไว้เพียงไม่กี่กิโลเมตร การเคลื่อนที่ที่ไม่ถูกต้องแม้แต่น้อยก็สามารถกลายเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ไทยยังคงปรับรูปขบวน เกี่ยววง ครั้งนี้ เรือหลวงอนเรศวรและเรือตรวจการนอกชายฝั่งลำหนึ่งสร้างแกนลากขวาง บังคับให้เรือจีนลำหนึ่งต้องเปลี่ยนทิศทาง ช่องว่างชั่วคราวเปิดขึ้นระหว่างชั้นนอกและชั้นกลางของวงล้อม กองกำลังไทยส่วนหนึ่งผลักดันตรงเข้าไปทันที ทำให้จีนต้องเสริมกำลังด้วยการส่งเรือเพิ่มเติมจากทางใต้ของวงล้อม จีนประกาศว่ากำลังค้นหาเรือดำน้ำที่ประสบเหตุขัดข้อง อย่างไรก็ตาม การระดมเรือรบกว่าร้อยลำ แบ่งรูปขบวนเป็นโครงสร้างการปิดล้อม ได้ก้าวข้ามมาตรฐานการกู้ภัยใดๆ ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลแล้ว ไทยสงสัยในเป้าหมายที่แท้จริงที่จีนปกปิดไว้ เรดาร์เฝ้าระวังของไทยล็อกเป้าเรือจีนสามลำเพื่อเตือน แต่ไม่ได้เปิดใช้งานโหมดโจมตีเพื่อหลีกเลี่ยงการข้ามเส้นปฏิบัติการ จีนตอบโต้ด้วยการเปิดเรดาร์ติดตามการยิงในระดับต่ำ สร้างแรงกดดันที่สมมาตร เมื่อทั้งสองฝ่ายรักษาระยะห่างไว้เพียงไม่กี่กิโลเมตร การเคลื่อนที่ที่ไม่ถูกต้องแม้แต่น้อยก็สามารถกลายเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงได้ จนกระทั่งสิ้นสุดการตอบโต้ ไทยสามารถตัดวงล้อมออกไปได้บางส่วน แต่ยังไม่เพียงพอที่จะเข้าถึงตำแหน่งสัญญาณเสียงที่ก้นทะเล ทั้งสองฝ่ายอยู่ในสภาวะเผชิญหน้าโดยตรง โดยมีโอกาสที่สถานการณ์จะยกระดับขึ้นเพียงแค่ชั่วขณะ แรงกดดันจากการเคลื่อนที่แบบตัดหน้า บีบด้านข้างอย่างต่อเนื่องได้ผลักดันทะเล อันดามันเข้าสู่ช่วงที่ร้อนแรงที่สุดอย่างเป็นทางการ เปิดทางสู่การบีบตัวที่อันตรายยิ่งขึ้น ซึ่งจะปะทุขึ้นในทันทีหลังจากนี้ การเคลื่อนที่ครั้งนี้ทำให้เกิดการชนกันเล็กน้อยต่อเนื่อง เรือจีนสองลำและเรือไทยหนึ่งลำไถและชนกันด้านข้าง ตัวเรือเหล็กมีรอยขีดข่วน แต่ไม่เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างไรก็ตาม การที่จีนถูกบังคับให้เปลี่ยนรูปขบวนแสดงให้เห็นว่าวงล้อมไม่ได้สมบูรณ์เหมือนตอนแรกอีกต่อไป ไทยไม่ยิงโดรนตกเพื่อหลีกเลี่ยงการข้ามเส้น แต่เปิดระบบรบกวนสัญญาณแบบกำหนดทิศทางทันที ทำให้โดรนลำหนึ่งเสียการทรงตัว และตกลงในทะเลในระยะที่ไกลพอที่จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย แม้จะไม่ใช่การกระทำที่โจมตีโดยตรง แต่นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมให้จีนครอบงำเหนือน่านน้ำโดยสมบูรณ์ หลังจากนั้นไม่นาน เรือเร็วจากรูปขบวนจีนก็เร่งความเร็วสูงสุด แล่นตัดผ่านหน้าเรือตรวจการ เรือหลวงปัตตานี เอช ที เอ็ม เอส พาธานี การตัดมุมที่ผิดพลาดทำให้คลื่นซัดทหารเรือไทยสามนายกระเด็นออกจากตำแหน่งทำให้บาดเจ็บเล็กน้อย แต่เพียงพอที่จะยืนยันว่าสถานการณ์ได้ก้าวข้ามช่วงการบีบตัวแบบปกติแล้ว เรือไทยถูกบังคับให้เปลี่ยนเข้าสู่สถานะเฝ้าระวังขั้นสูง รักษาความเร็วให้คงที่เพื่อหลีกเลี่ยงการชนที่อันตรายยิ่งขึ้น ทันทีที่ไทยเปิดช่องว่างของวงล้อมได้บางส่วน จีนก็ยกระดับการเผชิญหน้าทันทีด้วยการกระทำบีบตัวในระยะใกล้มาก โดรนสอดแนมของจีนลดระดับความสูงลงต่ำกว่าเกณฑ์ความปลอดภัย บินอยู่ห่างจากดาดฟ้าเรือไทยเพียงไม่กี่เมตร อุปกรณ์ตรวจจับบนโดรนสแกนตรงไปยังหอควบคุมของเรือหลวงนเรศวร ปล่อยสัญญาณเป็นข้อความข่มขู่ว่าไทยกำลังถูกจับตามองทุกตารางเมตรของน่านน้ำ เรดาร์เฝ้าระวังของไทยล็อกเป้าสามเป้าหมายเพื่อเตือน แต่ยังคงรักษาระดับไม่โจมตี จีนตอบสนองด้วยการเปิดเรดาร์ติดตามการยิงในระดับต่ำ เพื่อสร้างแรงกดดันที่สมมาตร สถานการณ์นี้ทำให้ผิวน้ำกลายเป็นพื้นที่เผชิญหน้าพร้อมกันทั้งทางอากาศ เหนือผิวน้ำ และใต้น้ำ แม้จะยังไม่มีฝ่ายใดยิงกระสุนจริงก็ตาม ระยะห่างระหว่างรูปขบวนทั้งสองยังคงแคบลง เรือจีนลำหนึ่งแล่นเข้ามาเร็วเกินไป และไถไปชนด้านขวาของเรือหลวงอนเรศวรเล็กน้อย ตัวเรือปะทะกันเป็นช่วงสั้นๆ ทิ้งรอยบุบเล็กน้อยบนแผ่นเหล็ก แม้ระดับความเสียหายจะไม่มาก แต่นี่คือการชนกันโดยตรงครั้งแรกในวันนั้น ซึ่งเป็นเครื่องหมายของการยกระดับที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ไทยปรับรูปขบวนให้หนาแน่นขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงใต้ทันที รักษาพื้นที่ที่มีสัญญาณโซน่าผิดปกติไว้ จีนส่งโดรนพิสัยกลางเพิ่มเติมเพื่อติดตามรูปขบวนของไทย โดรนอีกลำเข้าใกล้ดาดฟ้าเรือหลวงตากสินมากเกินไป ทำให้ทีมปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยต้องเปิดใช้งานการรบกวนสัญญาณอย่างรุนแรง โดรนเสียการควบคุมและตกลงสู่ผิวน้ำ ก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองทันทีจากเรือจีนที่เร่งความเร็วเพื่อกระชับวงล้อมอีกครั้ง เรือฟริเกตจีนเข้ามาประชิดในระยะเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ตัดแกนการเคลื่อนที่ของเรือหลวงตากสินอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันให้ไทยออกจากพื้นที่ที่มีสัญญาณเสียงใต้น้ำ ไทยตอบโต้ด้วยการหมุนรูปขบวนเกี่ยววงเป็นครั้งที่สอง พยายามบีบให้เรือจีนเปลี่ยนทิศทาง การหมุนมุมการเคลื่อนที่ในระยะเวลาสั้นๆ สร้างความตึงเครียดเหมือนการดวลแกนกันโดยตรงเหนือผิวน้ำ จนกระทั่งสิ้นสุดช่วงนี้ ทะเลอันดามันเกือบจะเปลี่ยนเข้าสู่สถานะเผชิญหน้าโดยตรง ไทยยังคงรักษาตำแหน่งไว้ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ในขณะที่จีนยังคงกระชับวงล้อมเพื่อป้องกันการเข้าถึงพื้นที่ก้นร่องลึก ไม่มีฝ่ายใดยอมถอย ความตึงเครียดเหนือผิวน้ำขาดเพียงองค์ประกอบสุดท้ายที่จะปะทุไปสู่ระดับที่สูงขึ้น สงครามทางอากาศ ขณะที่กองกำลังเหนือผิวน้ำเข้าสู่ภาวะเผชิญหน้าใกล้ระดับการชนครั้งใหญ่ จีนได้เปิดฉากการบีบบังคับทางอากาศเพิ่มเติม เครื่องบิน เจ สิบเอ็ด บี และ เจ สิบหก ถูกส่งมาในรูปขบวนสองชั้น ลดระดับความสูงลงมาจนถึงระดับที่สร้างแรงกดดันโดยตรงต่อเรือฟริเกตของไทย นักบินจีนล็อกเรดาร์ควบคุมการยิงไปที่เรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสินเพื่อสร้างแรงกดดันหลายทิศทาง บังคับให้ไทยต้องกระจายความสามารถในการป้องกัน ไทยได้ส่งกริเพน ซี ดี จากฐานทัพทางใต้ทันที และใช้ F สิบ หก เอ ดี เอฟ เป็นชั้นสกัดกั้นที่สอง รูปขบวนออกปฏิบัติการภายใต้กลไก ตีวงล็อกหัว เพื่อป้องกันไม่ให้จีนครอบครองน่านฟ้าอันดามัน เครื่องบินไทยสร้างแนวป้องกันที่ทอดยาวเหนือรูปขบวนเรือรบ เพื่อไม่ให้จีนเข้ามาประชิดได้อีก ทันทีที่เข้าใกล้ฝูงบิน เจ สิบหก ลดระดับความสูงลงอย่างกระทันหัน พุ่งเข้าสู่ช่องว่างเหนือเรือหลวงนเรศวรเพื่อก่อกวนรูปขบวนป้องกันภัยทางอากาศ กรีเพนล็อกเป้าในระยะพ้นสายตา บังคับให้ เจ สิบหก ต้องไต่ระดับเพื่อออกจากเส้นล็อก การเปลี่ยนแกนอย่างกะทันหันทำให้รูปขบวนจีนหยุดชะงักไปหลายสิบวินาที เปิดช่องว่างชั่วคราวให้ไทยสามารถรักษาแนวป้องกันภัยทางอากาศให้มั่นคงได้ ทั้งสองฝ่ายรักษาระยะห่างไว้เพียงประมาณ หนึ่งจุดห้าสอง กิโลเมตร น่านน้ำที่แคบกลายเป็นพื้นที่ปะทะของการเคลื่อนที่ที่ซับซ้อนหลายสิบเส้น การชนกันเล็กน้อยเกิดขึ้น สาม ครั้งภายใน สามสิบ นาที แต่ละครั้งทำให้รูปขบวนยิ่งไม่มั่นคง การเปลี่ยนทิศทางใด ก็ตามอาจกลายเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเส้นทางการเคลื่อนที่ที่ตัดกันนักบินไทยรักษาระยะห่างเพียงพอที่จะไม่กระตุ้นปฏิกิริยาอัตโนมัติจากเครื่องบินจีน แต่ยังคงล็อกเรดาร์เป็นรอบเพื่อรักษาสมดุล จีนตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินสอดแนมเพิ่มเติมเพื่อประเมินรูปขบวนของไทยจากระยะไกล เจ สิบเอ็ด บี ลำหนึ่งลดระดับความสูงด้วยความเร็วสูง เข้าใกล้ชั้นบรรยากาศเหนือเรือตรวจการของไทย การกระทำนี้กระตุ้นให้ระบบเฝ้าระวังบนเรือรบตอบสนองทันที กริเพนพุ่งลงสู่ระดับความสูงต่ำ ล็อกเป้าหมายในมุมเอียง บังคับให้ เจ สิบเอ็ด บี ต้องออกจากตำแหน่งก่อนจะตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบ สถานการณ์กินเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่เพียงพอที่จะผลักดันความตึงเครียดไปสู่ระดับใหม่ ต่อเนื่องกันกว่า ยี่สิบ นาที ทั้งสองฝ่ายรักษาการเผชิญหน้าทางอากาศในระดับประชิดตัว แต่ไม่มีการยิงอาวุธ การหมุนตัว การล็อกเรดาร์ตอบโต้ และการเปลี่ยนระดับความสูงอย่างรวดเร็ว ทำให้แนวป้องกันทั้งหมดของไทยต้องปฏิบัติการอย่างเต็มที่ จีนก็ต้องกระจายรูปขบวนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกริเพนครอบงำลึกเข้าไปในรูปขบวน ในชั้นสูงสุดของพื้นที่ F สิบหก และ เจ สิบเอ็ด บี รักษาระยะห่างที่คงที่ เพียงแค่การกระทำที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ความขัดแย้งก็จะกลายเป็นการรบจริง ในขณะเดียวกัน เครื่องบินจีนในระดับต่ำยังคงสร้างแรงกดดันด้วยการบินเฉียดด้านข้างเรือรบไทย ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง ในระดับความสูงที่สูงขึ้น F สิบหก ของไทยเข้าใกล้รูปขบวน เจ สิบเอ็ด บี ทั้งสองฝ่ายวนรอบจุดปะทะอย่างต่อเนื่อง สร้างพื้นที่เผชิญหน้าที่ตึงเครียด แต่ยังไม่เกินขีดจำกัดของการรบจริง เครื่องบินจีนบางลำท้าทายไทยด้วยการซ้อมบินเข้าใกล้เกินระดับความปลอดภัย แต่ F สิบหก ยังคงรักษาแกนควบคุมน่านฟ้าไว้ได้ ไม่ยอมให้จีนผลักดันเข้ามาในพื้นที่คุ้มครอง ในขณะที่สงครามทางอากาศตึงเครียดในระดับสูง จีนได้เร่งการกดดันในระดับต่ำอย่างไม่คาดคิด โดรนสอดแนมขนาดใหญ่ลำหนึ่งแล่นตัดแนวป้องกันภัยทางอากาศของไทย ลดระดับความสูงลงต่ำมาก จากนั้นบินตรงเข้าสู่น่านฟ้าปัตตานีสตูล โดรนไม่ปล่อยสัญญาณระบุตัวตนและเปลี่ยนระดับความสูงอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการหลีกเลี่ยงการล็อกเป้า แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายหลักคือการยั่วยุและทดสอบปฏิกิริยาของไทย ศูนย์บัญชาการไทยได้ส่ง F สิบหก เอ ดี เอฟ ที่กำลังลาดตระเวนทางใต้ ลงมาสกัดกั้นทันที นักบินไทยล็อกเป้าหมายด้วยขั้นตอนการตอบโต้มาตรฐาน โดรนยังคงบินไปในทิศทางชายฝั่งไม่เปลี่ยนเส้นทาง บังคับให้ไทยต้องยิงเพื่อป้องกันไม่ให้รุกล้ำลึกเข้าไปอีก ขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นพิสัยใกล้ถูกยิงออกไป โดรนถูกยิงตกในเสี้ยววินาที โดรนระเบิดกลางอากาศตกลงในทะเลนอกชายฝั่งสตูล นี่คือครั้งแรกในวันนั้นที่ไทยต้องใช้อาวุธจริง ในชั้นสูงสุดของพื้นที่ F สิบหก และ เจ สิบเอ็ด บี รักษาระยะห่างที่คงที่ เพียงแค่การกระทำที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ความขัดแย้งก็จะกลายเป็นการรบจริง ในขณะเดียวกัน เครื่องบินจีนในระดับต่ำยังคงสร้างแรงกดดันด้วยการบินเฉียดด้านข้างเรือรบไทย ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง เรือจีนยังคงเปิดเรดาร์ควบคุมการยิงในระดับการล็อกเป้าเบาๆไปยังเป้าหมายหลายเป้าหมายทางฝ่ายไทย การเปลี่ยนสถานะนี้ชัดเจนว่าเป็นการบีบบังคับ เพราะเพียงแค่เพิ่มระดับอีกขั้น เรดาร์ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดปล่อยกระสุน ไทยได้ขยายรูปขบวนป้องกันออกไปทันที ส่งเรือหลวงตากสินและเรือตรวจการสองลำออกไปเป็นแนวป้องกันเพื่อลดภาระแรงกดดันจากเป้าหมายหลักที่ถูกล็อกไว้คือเรือหลวงงอนเรซาวา จนกระทั่งสิ้นสุดช่วงนี้ สงครามทางอากาศเหนืออันดามันได้ก้าวเข้าสู่ขีดอันตราย ไทยยังคงรักษาการควบคุมน่านฟ้าไว้ได้ ในขณะที่จีนไม่สามารถสร้างความได้เปรียบ การเผชิญหน้าที่ยืดเยื้อทำให้กองกำลังทั้งสองถูกดึงเข้าสู่สภาวะเผชิญหน้าโดยตรง เหลือเพียงเหตุการณ์เล็กๆเพียงอย่างเดียว ที่จะผลักดันพื้นที่ทั้งหมดเข้าสู่ระดับความขัดแย้งใหม่ การมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายขนาดเล็กแต่มีอานุภาพทำลายล้างสูง โดรน อย่างไรก็ตาม การบีบตัวด้วยเรือเร็วของจีนยังคงดำเนินต่อไป เรือหลายลำแล่นขนานไปกับเรือหลวงปัตตานีห่างกันเพียงไม่กี่เมตร รักษาระยะห่างที่แคบพอที่จะสร้างแรงกดดันทางจิตใจโดยไม่จำเป็นต้องเข้าสู่การรบ เรือลำหนึ่งเคลื่อนที่ใกล้เกินไป ทำให้คลื่นซัดด้านข้างเรือไทยอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนและผลักดันให้ลูกเรือเข้าสู่สถานะป้องกันสูงสุด ไทยได้นำเรือตรวจการนอกชายฝั่งเข้ามาบังด้านข้างของรูปขบวนเพื่อลดความเสี่ยงของการชนซ้ำ เรดาร์บนเรือไทยทุกลำได้รับคำสั่งให้ยกระดับการเฝ้าระวัง พร้อมตอบโต้หากจีนยิงกระสุนจริง กองทัพอากาศไทยยังคงรักษาแนวป้องกันที่หนาแน่นเหนือศีรษะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีฝ่ายใดจะผลักดันความตึงเครียดให้เกินขีดควบคุม ชุดของการกระทำและการตอบสนองที่ต่อเนื่องกันสร้างพื้นที่เผชิญหน้า สาม ระดับ โดรน ปืนใหญ่เตือนล็อกเรดาร์ แรงกดดัน สาม ระดับที่มุ่งเน้นพร้อมกัน ทำให้ทะเลอันดามันเข้าสู่สภาวะ ใกล้การยิง การกระทำใดๆที่เกินมาตรฐานจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สามารถกลายเป็นการโจมตีโดยตรงได้ จนกระทั่งสิ้นสุดช่วงนี้ ไทยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากวงล้อมที่กระชับของจีน อย่างไรก็ตาม สถานการณ์กำลังจะเกินการควบคุมเมื่อกองกำลังใหม่กำลังเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ กองกำลังที่มีความสามารถในการทำลายการปิดล้อมได้ภายในไม่กี่นาที ขณะที่ทะเลอันดามันเข้าใกล้เส้นแบ่งการยิง รูปขบวนรบของสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏขึ้นทางตะวันตกเฉียงใต้ ทำลายความสมดุลได้ภายในไม่กี่นาที กลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินนำโดย ยู เอส เอส Gerald R. Ford เคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ด้วยรูปขบวนความเร็วสูง เรือพิฆาตป้องกันระยะไกลกระจายออกไปในรูปทรงพัดลม สร้างแนวควบคุมใหม่ที่ซ้อนทับวงล้อมของจีน เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐทยอยขึ้นบินพร้อมกันทันที ที่กลุ่มเรือเข้าสู่ตำแหน่ง พวกเขาบินในรูปขบวนที่กระจายออกไป ล็อกเป้าหลายเป้าหมายบนเรือหลัก สิบสอง ลำของจีน โหมดเรดาร์ล่องหน และการล็อกเป้าหลายชั้นทำให้ระบบเฝ้าระวังของจีนถึงกับรับไม่ไหวใต้ผิวน้ำ เรือรบจีนทุกลำถูกบังคับให้ปรับความเร็วและมุมการเคลื่อนที่เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นการตอบสนองที่เป็นปรปักษ์ ไทยปรับรูปขบวนทันทีเปิดทางเดินให้สหรัฐเคลื่อนเข้ามา โดยไม่กระทบต่อแนวป้องกันที่กำลังรักษาไว้ เรือไทยยังคงอยู่ในตำแหน่งภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ แต่เปลี่ยนเข้าสู่สถานะสนับสนุนแนวรบที่สหรัฐกำลังกดดัน ผิวน้ำถูกแบ่งออกเป็นสองซีกอย่างชัดเจน ด้านหนึ่งคือรูปขบวนที่สับสนของจีน อีกด้านหนึ่งคือแนวรวมกำลังยิงที่หนาแน่นของสหรัฐและไทย สหรัฐยกระดับขึ้นไปอีกด้วยการยิงขีปนาวุธพิสัยไกล พร้อมหัวรบทำลายระบบไปยังกลุ่มเรือติดอาวุธของกองทัพเรือประชาชนจีนที่เกาะอยู่ด้านนอกวงล้อม เรือสองลำถูกทำลายระบบไฟฟ้าโดยสมบูรณ์ ลอยลำอย่างอิสระและถูกบังคับให้ขอความช่วยเหลือ การโจมตีนี้ถูกคำนวณมาอย่างดีไม่ก่อให้เกิดความสูญเสียขนาดใหญ่ แต่ทำลายโล่ภายนอกที่จีนใช้เพื่อปกปิดเจตนาในการปกป้องเรือดำน้ำ หลังจากนั้นไม่นาน สหรัฐได้ติดตั้งอาวุธสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบรบกวนหลายชั้นปกคลุมพื้นที่ทั้งหมดที่จีนกำลังควบคุม เรดาร์ควบคุมการยิงของจีนเสียเสถียรภาพทันที เรือรบของพวกเขาถูกลดความสามารถในการล็อกเป้าเรือไทย ถูกบังคับให้ถอนรูปขบวนบางส่วนออกไปเพื่อฟื้นฟูสัญญาณ จีนพยายามตอบโต้ด้วยการรวมเรือรบเข้าเป็นรูปขบวนป้องกันรูปหัวหอก อย่างไรก็ตาม รูปขบวนนี้ถูก เอฟ สามสิบห้า ทำลายลงทันทีเนื่องจากความได้เปรียบด้านระดับความสูงและความสามารถในการล็อกเป้าหลายเป้าหมายพร้อมกัน เรือจีนบางลำต้องลดความเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิด ว่าเป็นการกระทำที่โจมตีทำให้วงล้อมถูกฉีกออกไปหลายทิศทาง ในระดับที่ต่ำกว่ากริเพนและ F สิบหก ของไทยประสานงานกับ F สามสิบห้า สร้างเครือข่ายการล็อกเป้าที่ซ้อนทับกัน เครื่องบินจีนไม่สามารถเข้าใกล้เรือไทยได้เหมือนเดิม ฝูงบิน เจ สิบเอ็ด บี ถูกบังคับให้ถอยไปยังด้านนอกวงควบคุมเมื่อถูกกริเพน ล็อกเป้าอย่างต่อเนื่องจาก สาม ทิศทาง แรงกดดันจากทั้ง สาม ระดับ ทางอากาศ เหนือผิวน้ำ และอิเล็กทรอนิกส์ทำให้จีนไม่สามารถรักษาระดับการกดดันเดิมไว้ได้ หน่วยบัญชาการของพวกเขาต้องย่อวงล้อมให้เล็กลงเพื่อลดความเสี่ยงของการชนกับสหรัฐ การกระชับรูปขบวนหมายความว่าจีนไม่สามารถรักษาการควบคุมอย่างสมบูรณ์รอบจุดที่สงสัยใต้น้ำได้อีกต่อไป จนกระทั่งสิ้นสุดช่วงนี้ จีนยืนอยู่หน้าทางเลือกที่ยากลำบาก อีต่อเผชิญหน้าต่อไป และยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งโดยตรงกับสหรัฐหรือถอนรูปขบวนเพื่อหลีกเลี่ยงการข้ามขีดจำกัดของสงคราม ภายในระยะเวลาอันสั้น แรงกดดันหลายระดับของสหรัฐได้บีบให้จีนต้องเอนเอียงไปทางทางเลือกในการถอนตัว แรงกดดันพร้อมกันจากสหรัฐและไทยทำให้รูปขบวนจีนไม่สามารถรักษาสถานะการปิดล้อมที่แน่นหนาเหมือนช่วงแรกไว้ได้ เมื่อเรือรบจีนถูก F สามสิบห้า ล็อกเป้าอย่างต่อเนื่อง และระบบเรดาร์ถูกรบกวนทำให้การรักษาวงล้อมกลายเป็นเรื่องอันตราย หน่วยบัญชาการจีนถูกบังคับให้เปลี่ยนไปใช้ทางเลือกในการลดระดับการปรากฏตัว คำสั่งลดความเร็ว ถูกส่งออกไป รูปขบวนเริ่มแยกชั้นเป็นช่วงๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการชนและลดความเสี่ยงที่จะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่โจมตี ส่วนนอกสุดของวงล้อมถอยออกไปก่อน ถอยลึกกว่า หกสิบ กิโลเมตรไปทางเหนือของอันดามัน เมื่อชั้นนอกจากไป ชั้นกลางก็ไม่สามารถรักษาตำแหน่งที่ใกล้เรือรบสหรัฐมากเกินไปได้ ถูกบังคับให้กระชับรูปขบวนแล้วถอยตาม สิ่งนี้ทำให้โครงสร้างการปิดล้อมแตกออกโดยสมบูรณ์ เหลือช่องว่างกว้างให้ไทยฟื้นฟูแนวควบคุมภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ไทยส่งกรีเพนและ F สิบหก บินตามเส้นทางการถอนตัวทันที รักษาแรงกดดันเพื่อป้องกันไม่ให้จีนรวมกำลังใหม่ หรือย้อนกลับมาปิดล้อมอีกครั้ง เครื่องบินไทยรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย แต่ยังคงดำเนินการล็อกเรดาร์เป็นรอบเพื่อบังคับให้จีนยังคงรักษาเส้นทางการถอย การที่จีนพยายามเปลี่ยนทิศทางแต่ละครั้ง ไทยก็เพิ่มระดับการเตือนภัย สร้างระเบียงบีบที่บังคับให้เรือจีนต้องออกไปให้ไกลยิ่งขึ้น ทางทะเล เรือฟริเกตไทยเคลื่อนกลับเข้าสู่พื้นที่ที่เคยถูกปิดล้อม เรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงตากสิน จัดรูปขบวนควบคุมรูปพัดลม กวาดน่านน้ำทั้งหมด เพื่อตรวจสอบว่ามีพาหนะของจีนยังคงเกาะอยู่หรือพยายามแอบกู้คืนอุปกรณ์ใต้น้ำหรือไม่ ในขณะเดียวกัน เรือตรวจการนอกชายฝั่งของไทยได้จัดทีมกู้ภัยให้กับทหารเรือสี่นาย ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาได้รับการเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งทางการแพทย์ที่ปลอดภัย จีนยังคงลดภาระรูปขบวนและกระชับระยะห่างระหว่างเรือรบ เนื่องจากแรงกดดันจากสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูง เอฟ สามสิบห้า ยังคงรักษาตำแหน่งบนที่สูง ล็อกเป้าเรือหลักสามเป้าหมายตลอดกระบวนการถอนตัว เพื่อให้มั่นใจว่าการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใด ๆ จะถูกขัดขวางทันที การปรากฏตัวของสหรัฐทำให้จีนไม่สามารถเร่งความเร็วหรือเคลื่อนที่อย่างรุนแรงได้ มิฉะนั้นจะถูกมองว่าเป็นการยกระดับสถานการณ์ แม้ว่าวงล้อมจะสลายไปแล้ว แต่โซนาของไทยยังคงบันทึกแถบสัญญาณเสียงรบกวนที่ผิดปกติจากก้นร่องลึกอันดามัน สัญญาณที่อ่อนแรงแต่ต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าเรือดำน้ำจีนที่ประสบเหตุยังไม่ได้รับการกู้คืน ไทยไม่ได้ดำเนินการสอบสวนเชิงลึก เนื่องจากความเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าอีกครั้ง แต่ยังคงรักษารูปขบวนเฝ้าระวังรอบจุดที่สงสัย เพื่อให้แน่ใจว่าจีนจะไม่กลับมาเก็บกู้โดยลับ เมื่อเรือจีนทั้งหมดถอนตัวห่างจากพื้นที่ไปกว่า แปดสิบ กิโลเมตร ไทยจึงลดระดับการเฝ้าระวังลงหนึ่งขั้น แต่ยังคงรักษากำลังประจำการไว้ พื้นที่ทะเลที่เคยถูกปิดล้อมได้รับการฟื้นฟูโดยสมบูรณ์ภายใต้การควบคุมของไทย อย่างไรก็ตาม ผู้บัญชาการไทยมีความเห็นตรงกันว่า การที่เรือดำน้ำจีนขาดการติดต่อและลอยเข้าสู่ความลึกที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะนั้นเป็นภัยคุกคามที่ยังไม่สิ้นสุด เนื่องจากไม่ทราบว่าจีนจะกลับมาในรูปแบบใด เหตุการณ์นี้ได้รับการประเมินว่าเป็นการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดที่สุดระหว่างไทยและจีนในรอบหลายทศวรรษ แม้จะไม่มีการยิงกระสุนในวงกว้าง แต่ขนาดของการจัดวางและระดับการบีบตัวของทั้งสองฝ่าย ได้ผลักดันพื้นที่อันดามันทั้งหมดไปสู่ขีดจำกัดของความขัดแย้ง การที่สหรัฐเข้ามาแทรกแซงได้บีบให้จีนต้องถอย แต่ในขณะเดียวกันก็ทิ้งคำเตือนที่ชัดเจนไว้ว่าเหตุการณ์ที่คล้ายกันใด ๆ ในอนาคต สามารถยกระดับได้เร็วและอันตรายยิ่งกว่ามาก